เรื่องต่อไปที่จะเล่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ชื่อว่าอสูรหรือภาษาญี่ปุ่นเรียกโอนิคือจะขอแชร์เกร็ดเล็กๆน้อยๆของคำว่าอสูรหรือโอนิในญี่ปุ่นก่อนแล้วกันคืออสูรของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะแบ่งได้ประมาณห้าประเภทก็คืออสูรที่เป็นตามความเชื่อพื้นบ้านเช่นวิญญาณบรรพบุรุษเจ้าที่อะไรเงี้ยเขาก็เรียกว่าโอนิเหมือนกันโอนิอ่ะตามความเชื่อลัทธิบูชาป่าเขาเช่นพวกเทงงุพวกอะไรเงี้ยเขาก็เรียกโอนิเหมือนกันหรืออย่างโอนิตามความเชื่อทางพุทธศาสนาก็แบบพวกอสูรร้ายยาฉะเออถ้าใครเคยดูแบบอินุยาฉะอะไรเงี้ยเออใครจะเขาจะเรียกว่ายาฉะยาฉะมันเป็นคำที่แปลงจากภาษาบาลีคำว่ายักษาได้กลายเป็นยาฉะในญี่ปุ่นแล้วก็โอนิอีกแบบนึงคือโอนิของประเภทที่เป็นพวกคนไม่ดีคนเลวโจรอะไรเงี้ยเขาเรียกโอนิเหมือนกันแล้วก็โอนิจำพวกสุดท้ายก็คือคนธรรมดานี่แหละที่ดันกลายสภาพเป็นยักษ์เป็นอสูรเพราะว่าความแค้นหรือความทรมานอาฆาตอะไรเงี้ยก็สามารถกลายเป็นโอนิได้เหมือนกันแล้วนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งละกันที่เกี่ยวกับโอนิจะมาเล่าให้ฟังย้อนกลับไปสมัยป หก ตัวผู้เล่าเนี่ยพ่อกับแม่เขาได้หย่าร้างกันนับตั้งแต่วันนั้นที่พ่อแม่เขาหย่าร้างกันตัวเขาอยู่กับคุณพ่อคุณปู่คุณย่าจนถึงม.ปลายเลยแล้วตัวคุณพ่อเขาเนี่ยก็มีภรรยาใหม่ซึ่งก็กลายมาเป็นแม่เลี้ยงของเขาและสักพักไม่นานตัวเขาก็มีน้องสาวต่างแม่กันหรือคือแม่ใหม่ที่อายุห่างจากตัวเขาสิบห้าปีพอเขาเติบโตมาถึงม ห้าตัวเขาเกลียดคุณพ่อมากๆโกรธเกลียดคุณพ่อมากๆก็เลยย้ายออกไปอยู่กับแม่แท้ๆของตัวเองแต่ว่าเขาเกลียดคุณพ่อนะเขาโกรธเกลียดคุณพ่อมากแต่เขารักคุณปู่คุณย่าเขาก็เลยมักจะแวะเวียนกลับมาหาคุณปู่คุณย่าเป็นบางครั้งในตอนที่พ่อเขาไม่อยู่บ้านพอเขามาแวะเวียนเยี่ยมเยียนคุณปู่คุณย่าเขาก็ได้รู้อีกว่าตัวเขามีน้องชายต่างมารดาเพิ่มอีกคนหนึ่งหรือก็คือง่ายๆว่าแม่ใหม่ของพ่อเขาเมียใหม่พ่อเขามีลูกเพิ่มสองคนคนหนึ่งห่างเขาสิบห้าปีคนหนึ่งห่างเขาสิบแปดปีจนวันเวลาผ่านไปอีกไม่นานคุณปู่เขาก็ป่วยด้วยโรคความจำเสื่อมจากนั้นก็เสียชีวิตไปต่อมาอีกไม่นานคุณย่าเขาก็ป่วยด้วยโรคความจำเสื่อมอีกเหมือนกันกลายเป็นว่าตัวเขาอ่ะก็เสียคุณย่าไปเช่นกันเออมันทำให้เขาอ่ะไม่ได้เจอหน้าคุณพ่อเลยอีกประมาณเกือบสิบปีจนกระทั่งอยู่ดีๆเมื่อไม่กี่ปีก่อนตัวเขาที่ย้ายออกไปอยู่ข้างนอกคนเดียวแล้วนะไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ละเขามาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์หนึ่งเอออยู่ดีวันหนึ่งแม่เลี้ยงเขาก็มาหาที่อพาร์ตเมนต์นั้นเว้ยตัวเขาตกใจว่าเอ๊ะมาทำไมวะปกติก็ไม่เคยมีเรื่องต้องติดต่อกันต้องอะไรกันพอเข้าใจได้ว่าที่มาเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่ามีปัญหาแหละแล้วก็คงมีธุระสักอย่างการจะสืบหาที่อยู่เขาไม่น่าใช่เรื่องยากเพราะว่ายังคงอยู่ในอำเภอเดียวกันอยู่ตัวเขาก็เลยถามเปิดประตูพอมาเจอหน้าห้องใช่ไหมก็ถามแต่หน้าห้องเลยว่ามีอะไรคือถ้าไม่มีอะไรจะได้ไล่กลับไปเลยตัวแม่เลี้ยงเขาก็บอกว่ามีเรื่องอยากให้ช่วยคือตัวเขาก็คิดว่าเรื่องเงินเหรอวะเออแต่พ่อเขาอะเป็นถึงประธานบริษัทใหญ่ ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องเงินถ้าจะมีคือเรื่องเขาเนี่ยที่ขัดสนไม่น่าใช่แม่เลี้ยงเขาเขาก็เลยบอกอ่ะโอเคถ้าไม่ใช่เรื่องเงินงั้นเข้ามาเข้ามาคุยกันก่อนพอเข้ามาในห้องก็ได้นั่งคุยกันก็ได้สอบถามเรื่องราวว่าเออมันเป็นอะไรมันมายังไงตัวแม่เลี้ยงก็พูดแค่ว่าอยากจะมาขอโทษอยากมาขอโทษตัวของผู้เล่าเนี่ยแทนคุณพ่อเพราะว่าตัวเขาอะตัวแม่เลี้ยงอะนะคือสาเหตุของการหย่าร้างของพ่อกับแม่เพราะว่าเขานี่แหละไปเป็นชู้มันก็เลยทำให้พ่อแม่เขาหย่ากันแล้วพ่อเขาก็มาแต่งงานกับผู้หญิงคนเนี้ยที่มาขอโทษเขาหรือคือแม่เลี้ยงคนใหม่ตัวเขาก็ไม่ได้โกรธนะคือเรื่องมันผ่านมานานมากแล้วแล้วเขาก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่มันโมโหนิดๆเพราะว่ามันถูกโดนสะกิดแผลเก่าอ่ะเออมันก็เลยแบบคือถ้ามีอะไรแค่เนี้ยช่วยกลับไปได้ไหมคือผมไม่อยากจะมารับรู้คำขอโทษจากพวกคุณอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวแม่เลี้ยงก็บอกว่าเรื่องที่จะขอโทษจริงๆอ่ะไม่ใช่เรื่องนี้แล้วก็เริ่มร้องไห้เว้ยเริ่มน้ำตาคลอเบ้าเริ่มแบบมีมีอาการอ่ะแล้วก็พูดว่าไปช่วยน้องๆหน่อยได้ไหมเอออยากให้ช่วยน้องๆด้วยอ่ะตัวเขาก็งงเว้ยว่าให้ช่วยอะไรวะกูช่วยอะไรได้วะคือจะให้กูบริจาคอวัยวะเหรอหรือหรือยังไงพอสรุปแล้วได้ฟังเรื่องจากตัวแม่เลี้ยงอ่ะมันไม่ใช่เลยเว้ยมันกลายเป็นว่าตั้งแต่ย่าเขาเสียไปอ่ะคือคุณปู่เขาเสียก่อนใช่ไหมแล้วจากนั้นก็เป็นคุณย่าตั้งแต่คุณย่าเขาเสียไปอ่ะอยู่ดีๆผีคุณปู่ก็ปรากฏตัวมาในบ้านเว้ยคือแรกๆอ่ะโผล่มาประมาณเดือนละครั้งคือเดือนละครั้งเนี่ยก็แปลกแล้วนะแต่ว่าโผล่มาก็ไม่ได้ทำอะไรก็เลยอ่ะโอเคทางบ้านเขาได้ปรึกษาว่างั้นปล่อยไว้อย่างนั้นอาจจะแค่โผล่มาดูหน้าหลานๆอะไรเงี้ยแต่พอเวลาผ่านไปยิ่งนานเข้ายิ่งนานเข้าการปรากฏตัวของคุณปู่อ่ะมันถี่ขึ้นเรื่อยๆเว้ยทีเนี้ยคุณปู่พาคุณย่ามาด้วยเออแล้วพอถี่ขึ้นมีคุณย่ามาเติมด้วยพอมันไปนานๆเข้านานๆเข้ามันกลายเป็นว่าสีหน้าของคุณปู่และคุณย่าก็เปลี่ยนไปเว้ยจากสีหน้าที่ตอนแรกๆโผล่มามันเป็นสีหน้าไร้อารมณ์ของคุณปู่คุณย่าเนาะแต่อยู่ดีๆก็เริ่มมีการแยกเขี้ยวเขี้ยวแบบเขี้ยวฮือขึ้นมาอย่างเงี้ยเหมือนแบบเหมือนยักษ์ที่มันดูน่ากลัวมากจะเรียกว่าหันยะแล้วก็เสื้อผ้าจากเดิมที่เป็นเสื้อผ้าของคนธรรมดานี่แหละก็เริ่มกลายเป็นชุดกิโมโนสีขาวเว้ยเป็นชุดของผู้วายชนชุดไว้อาลัยผู้วายชนคือพอมันเป็นอย่างนั้นมันก็เริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆทางแม่เลี้ยงอ่ะเขาก็ตัดสินใจที่จะไปวัดเพื่อขอให้ทางวัดทำพิธีสวดส่งวิญญาณให้แต่ไม่ว่าจะทำกี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เป็นผลเว้ยเออมันกลายเป็นว่าวัดก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วไม่กี่เดือนก่อนเนี่ยอยู่ดีๆวันหนึ่งที่ตัวน้องชายเขาอะหรือลูกคนเล็กคนสุดท้องอะนอนอยู่จู่ๆก็ร้องไห้ดังเลยอ้า แบบร้องลั่นบ้านเลยพอทุกคนเข้าไปดูอาการอะก็ได้ยินเสียงไม่ใช่แค่น้องชายร้องละเป็นเสียงของพี่สาวอะหรือน้องสาวของของผู้เล่าอะกำลังดิ้นทุรนทุรายแบบจะตายเว้ยทุกคนก็เลยย้ายจากห้องน้องชายไปห้องน้องสาวก็เจอว่ามันมีเงาของคนที่เป็นเหมือนคนแก่กำลังบีบคอ น้องสาวอยู่เว้ยคือพอแม่เลี้ยงเขาเห็นอย่างนั้นก็รีบวิ่งไปแกะมือไอ้วิญญาณเงาตัวนั้นอะแกะมือออกแกะมือออกแกะมือออกจนสุดท้ายแกะออกได้ไอ้เงานั้นก็ค่อยๆเฟดหายไปเว้ยแม่เลี้ยงเขาช็อกมากว่าทำไมคุณปู่คุณย่าถึงทำแบบนั้นนะแล้วไม่รู้จะแก้ไขปัญหานี้ยังไงก็เลยตัดสินใจปรึกษาสามีตัวเองหรือตัวคุณพ่อของผู้เล่าเนี่ยตัวคุณพ่อเขาก็เฉยๆเมินๆพูดปัดๆประมาณว่ามันปัญญาอ่อนเป็นเรื่องบ้าๆบอๆอะไรวะอะไรเงี้ยคือไม่สนใจและนับตั้งแต่วันนั้นที่มีการบีบคอน้องสาวเขาอะวิญญาณมักจะมาปรากฏตัวใกล้ๆเวลาที่ตัวพวกน้องๆเขาอะนอนหลับอยู่และอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวแม่เลี้ยงเขาอะได้ไปเอาสมุดวาดเขียนของน้องชายเขาอะมาดูกลายเป็นว่ามันไปสะดุดอยู่หน้าหนึ่งซึ่งในหน้านั้นอะมันดันมีชื่อของตัวผู้เล่าเขียนอยู่น้องชายคนเนี้ยอย่างที่บอกเนาะเขาห่างกับตัวผู้เล่าสิบแปดปีและตั้งแต่ม ห้าไม่ใช่ม ห้าตั้งแต่จบมต้นตัวผู้เล่าเขาย้ายมาอยู่กับแม่ซึ่งมันเรียกได้อีกในหนึ่งว่าตัวน้องชายคนเนี้ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับตัวผู้เล่าแต่กลับเขียนชื่อของเขาได้ถูกต้องและชื่อเขาไม่ใช่ชื่อแบบทาเคชิซาโตชินารุโตะที่แบบชื่อดังๆหรือชื่อที่น่าจะมีการซ้ำกันได้ชื่อเขาเป็นชื่อที่ unique มากๆเออแต่เขาไม่ได้บอกนะเขาชื่ออะไรคือนั่นแหละอย่างที่บอกมันเป็นไปได้ยากมากๆที่จะเขียนเพียงเพราะแค่ว่าความบังเอิญและตอนที่น้องชายยังเป็นเด็กอ่อนๆเป็น baby อ่ะก็ย้ายไปอยู่บ้านที่ปลูกใหม่ที่ชินจูกุซึ่งนั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นว่าของเล่นสักชิ้นของเขาอะไม่มีทางที่น้องจะได้เจอแน่นอนเพราะการย้ายบ้านไปไม่ได้เอาของของเขาตอนวัยเด็กตามไปด้วยเออมันเลยกลายเป็นว่าไม่มีทางเลยที่น้องเขาจะรู้จักประวัติหรือชื่อหรือตัวเขาด้วยซ้ำอะพอคุณแม่แม่เลี้ยงอะได้ลองถามตัวน้องชายเนาะตัวน้องชายก็บอกว่ารู้จักชื่อเนี้ยได้เพราะว่าตอนกลางคืนจะมีใครก็ไม่รู้เว้ยชอบมาพูดพึมพำพึมพำถึงชื่อนี้ประมาณว่าสมมติใจชื่อเขาว่าซีแล้วกันนะชื่อยูนี้เลยชื่อซีไอซีไอไอไอวิญญาณนั้นนะตอนคือจะโผล่มาพูดว่าเอ็งไม่ใช่ซีเอ็งไม่ใช่เอ็งไม่ใช่ซีซีอยู่ไหนซีอยู่ไหนเนี่ยพูดอยู่เงี้ยทั้งคืนคือตัวแม่เลี้ยงเขาก็พูดกับตัวผู้เล่าต่อว่าขอร้องคือถ้าปล่อยไว้เงี้ยลูกๆเขาต้องถูกฆ่าตายแน่ๆเขาก็เลยทำการสืบค้นที่อยู่จนมาเจอแล้วแหละมาเจอตัวผู้เล่าตัวแม่เลี้ยงเขาพูดว่าทำไงก็ได้จะช่วยอะไรก็ได้หรือจะไม่ช่วยก็ได้แต่อย่างน้อยขอร้องแหละสักครั้งให้มาที่บ้านสักครั้งได้ไหมคือเขาก็สะอึกสะอื้นขอร้องอ้อนวอนเลยแต่ตัวผู้เล่าก็ตัดสินใจปฏิเสธนะเพราะว่าเขาอะไม่อยากจะไปเจอหน้าพ่อเขาเขาอะเป็นคนขี้โมโหเหมือนกับพ่อเขาเขาเลยรู้เลยว่าพ่อเขาที่ขี้โมโหแบบเอะอะก็ลงไม้ลงมือตอนเขาเด็กเขาก็อาจจะเป็นคนอย่างนั้นเหมือนกันเว้ยแล้วเขาก็พูดเลยเขาไม่อยากไปเจอหน้าพ่อที่เป็นคนที่มีดีแค่หน้าตาเออเขาเกลียดพ่อคนนี้มากพ่อที่นอกใจแม่พ่อที่ทำให้ครอบครัวแตกสลายอะไรเงี้ยนั่นแหละคือเขาพูดเลยว่าเขาอะเคยอยากที่จะฆ่าพ่อตั้งแต่เด็กละเขาบรรลุนิติภาวะเขาก็มีความคิดอยากจะฆ่าพ่อแล้วแต่เขาก็ตัดสินใจไม่ทำแล้วก็ย้ายออกมาแทนแต่ก็มีความคิดความคิดหนึ่งว่า แต่น้องสาวกับน้องชายเขาไม่ได้มีความผิดอะไรอ่ะงั้นเดี๋ยวเขาจะหาทางช่วยโดยไม่ต้องไปที่บ้านเขาตัดสินใจว่าโอเคงั้นเขาจะไปเคารพป้ายหลุมศพของปู่กับย่าและจะไปไหว้บอกให้ว่าให้เลิกยุ่งกับน้องๆซะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยทำการถามที่อยู่ป้ายหลุมศพของตระกูลมาพอวันหยุดมาถึงเขาก็ทำการไปเคารพหลุมศพปู่กับย่าเนาะปู่กับย่าเขาอะไม่ค่อยจะชอบตัวแม่เขาสักเท่าไหร่อืมเพราะว่าด้วยความเป็นคนแก่แล้วแม่เขาก็อาจจะไม่ใช่ผู้หญิงในอุดมคติของคนแก่ชอบอะไรเงี้ยแต่ปู่กับย่าเขาก็ไม่ลงรอยกับพ่อกับลูกตัวเองเหมือนกันนะหรือคือพ่อเขาอะแต่นั่นแหละกับเขาอะปู่กับย่าดีมากเพราะว่าเขาคือหลานคนแรกมันทำให้ปู่กับย่าแบบรักและเอ็นดูมากๆตัวเขาพอไปยืนที่หน้าหลุมศพประจำตระกูลเนาะเขาก็ทำการจุดธูปพนมมือแล้วความรู้สึกมันก็เอ่อล้นทำให้น้ำตามันเริ่มไหลออกมาเองแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเอาวะไหนๆก็มาหาปู่กับย่าละไปเอาตักน้ำมาลดล้างบริเวณหลุมศพประจำตระกูลสักหน่อยดีกว่าแล้วก็อาจทำการเช็ดล้างเอาน้ำมาราดเก็บขยะเก็บนั่นเก็บนี่จังหวะที่กำลังเก็บของอยู่อยู่ดีๆธูปมันหักดังป๊อกต่อหน้าต่อตาเขาเลยเว้ยเขาช็อกก็เออเพราะลมเหรอมั้งน่าจะเป็นลมแหละอะไรเงี้ยแต่อีกใจหนึ่งอะมันไม่ได้คิดหรอกเป็นลมลมมันไม่มีทางหักธูปได้อะตัวเขาก็หน้าซีดนะแต่ก็แบบว่าเออทำอะไรไม่ได้อะก็ถือว่าได้มาไหว้แล้วมาทำในสิ่งที่ตัวเองทำได้ดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยก็จะเอาขันน่ะที่ยืมมาลาดรอบๆป้ายหลุมศพเอาไปคืนแก่พระพอไปถึงพระพระก็เลยถามว่าเออแล้วโยมมาเยี่ยมป้ายหลุมศพใครล่ะตัวเขาก็ตอบว่าอ๋อมาหลุมศพประจำตระกูลตึ๊ดๆครับอะไรเงี้ยพระท่านก็พอได้ยินนามสกุลของตระกูลเขาใช่ปะพระก็พูดแบบอืมว่างไหมขึ้นมาจิบชากันสักหน่อยมาตัวเขาก็อ่ะโอเคไหนๆตะกี้ก็เกิดเรื่องธูปเมื่อกี้ละอยากจะรู้เรื่องราวด้วยแล้วก็อยากจะปรึกษาลูกธูปที่หักด้วยก็เอาได้ครับได้ครับเต็มใจเลยระหว่างที่ดื่มชากันก็โดนคำถามหลายอย่างเลยเว้ยแล้วตัวพระก็เล่าให้ฟังว่าแม่เลี้ยงได้มาขอให้เขาสวดส่งวิญญาณหลายครั้งแล้วแล้วพระท่านเองก็มีเมตตาไปช่วยนะแต่ว่าช่วยไงก็ไม่หายเว้ยตัวเขาก็เลยลองเล่าเรื่องที่เขาได้ฟังจากแม่เลี้ยงให้พระฟังบ้างอะไรเงี้ยพระก็อืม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 เป็นเช่นนั้นหรืออืมอืมอืมแล้วพอตอนจะกลับก็ให้เครื่องรางมาหนึ่งอันกลายเป็นว่าพระก็ไม่ได้เล่ามากไปกว่าที่เขารู้หรือบอกวิธีแก้หรืออะไรมานะแค่เพียงมอบเครื่องรางให้เขาตัวเขาหลังจากเสร็จกิจกับทางพระรูปนี้ก็ได้โทรไปหาแม่เลี้ยงว่าอ่ะตัวเขาอะไปเคารพหลุมศพมาแล้วนะเออเขาช่วยได้แค่นี้แหละพอเขากลับไปถึงห้องเขาก็เออเหนื่อยละพักผ่อนก็ทำการอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็นอนคืนนั้นปู่กับย่าก็ได้มาปรากฏตัวในฝันเขาทั้งสองคนเลยนะใส่ชุดกิโมโนที่มันขาดขาดผมขาวงอกกระเซาะกระเซิงแล้วสายตาแบบลอกแลกกวาดไปมาแบบฟุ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 บอย่างเงี้ยอ้าปากกว้างสภาพเหมือนอสูรน่ะคือตัวเขาอะในฝันอะก็เป็นเด็กด้วยไม่ดันไม่ได้เป็นตัวเองในวัยเนี่ยตัวเขาอะในฝันนะพยายามจะหลบซ่อนที่ไหนสักแห่งเพราะว่าปู่กับย่ากำลังหาตัวเขาอยู่แล้วสักพักมันก็มีเสียงจากข้างหลังเขาเว้ยเจอตัวแล้วแบบเป็นเสียงของคนแก่ที่แบบเหมือนทั้งดีใจและโมโหที่แบบเจอตัวสักทีอะแล้วก็พูดต่อว่าเอ็งไม่ใช่ซี ตายซะตายซะแล้วพอเขาได้ยินอย่างเงี้ยเขาก็ช็อกเว้ยแล้วสักพักก็มีเสียงเด็กร้องไห้แทรกดังขึ้นมาแบบอ้าขึ้นมาดังอีกที่นึงนะที่ไม่ใช่ตัวเขานะแล้วเขาก็สะดุ้งตื่นเพราะเสียงเด็กร้องเว้ยพอเขาตื่นมาตัวเขาทั้งตัวชุ่มไปด้วยเหงื่อแล้วก็ตัวสั่นแบบเหมือนอาการเราเจอผีอะไรเงี้ยวันถัดมาตัดสินใจหยุดงานทันทีแล้วก็ด้วยความที่หยุดงานละก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีแล้วก็ไม่อยากที่จะหลับฝันแบบนี้อีกแล้วเพราะกลัวมากเลยตัดสินใจติดต่อหาเพื่อนคนหนึ่งที่ตอนเนี้ยปัจจุบันนะเพื่อนคนเนี้ยไปบวชเป็นพระและเพื่อนคนเนี้ยที่เป็นพระเป็นพระที่มีเซนส์แบบตัวตัวเต็งเลยตัวตึงอ่ะคือเขาก็ทำการคุยกับเพื่อนเขาแล้วก็ทำการเดินทางไปหาเพื่อนที่วัดซึ่งวัดนี้ชื่อว่าวัดโคยะซังอืมเป็นวัดที่ชื่อดังอยู่ในจังหวัดวาคายามะคือพอเขาไปเล่าให้เพื่อนเขาฟังใช่ไหมเพื่อนเขาก็ฟังแบบเงียบๆฟังจนจบพอฟังจบปั๊บเขาก็เริ่มพูดมาเป็นฉากๆฉากๆฉากๆนะโดยเริ่มว่าตัวปู่กับย่าเอ็นดูตัวผู้เล่ามากมันทำให้ตอนที่จะสิ้นใจจิตสุดท้ายมันดันยึดคำว่าจะไม่ได้เจอหน้าหลานคนนี้อีกแล้วหรือก็คือไม่ได้เจอผู้เล่าอีกแล้วพอกลายเป็นดวงวิญญาณมันก็ยังคงมีความรู้สึกของการที่ว่าจะไม่ได้เจอหลานคนนี้อีกแล้วจนมันกลายเป็นสิ่งที่ค้างคาเว้ยแล้วพอค้างคาแล้วมันไม่สำเร็จมันเริ่มกลายเป็นความคับแค้นใจพอคับแค้นใจมากๆมันเริ่มกลายเป็นวิปริตมันก็เลยกลายเป็นว่าความวิปริตก็เริ่มแปรเปลี่ยนให้ทั้งปู่กับย่ากลายเป็นอสูรแล้วพอเป็นอสูรปุ๊บสติสัมปชัญญะหรือแนวคิดอ่ะมันก็เปลี่ยนไปเว้ยจากว่าอยากจะเจอซีทำไมซีไม่กลับมาที่บ้านเลยกลายเป็นว่าถ้าไอเด็กสองคนนี้ตายไปอ่ะซีที่เป็นคนสืบทอดตระกูลคนเดียวที่เหลือรอดอ่ะก็จะต้องกลับมาที่บ้านเพื่อรับมรดกมันก็เลยกลายเป็นเหตุผลที่ทำให้ปู่กับย่าพยายามที่จะฆ่าไอเด็กสองคนนี้เว้ยเพราะตัวเองได้กลายเป็นอสูรไปแล้วอย่างนั้นนั่นแหละและสภาพของปู่กับย่าที่เป็นอสูรอ่ะมันคือสภาพของวิญญาณที่เราอ่ะไม่น่าจะสามารถใช้เหตุผลในการพูดคุยและโน้มน้าวได้แล้วคือมันเป็นอสูรที่คอยแต่บันดาลโทสะบันดาลอะไรไปเรื่อยๆตัวของตัวผู้เล่าพอได้ยินแบบเนี้ยก็อยากที่จะหาทางแก้หรือช่วยหรืออะไรอย่างนี้เนาะก็เลยถามทางเพื่อนเขาที่เป็นพระว่าแล้วผมควรจะทำยังไงดีครับตัวพระก็ตอบแค่ว่าทำอะไรไม่ได้คือตัวเองอ่ะหรือตัวผู้เล่าเนี่ยไม่เป็นไรหรอกคือถึงมันจะเชื่อมกันด้วยสายเลือดนะแต่เพราะว่าตัวเองอ่ะดันมีสายเลือดของตระกูลฝั่งแม่ด้วยมันเลยกลายเป็นว่าบรรพบุรุษฝั่งพ่อพยายามจะเอาชีวิตใช่ไหมของคนในตระกูลแต่บรรพบุรุษฝั่งแม่กลับคอยปกป้องมันก็เลยทำให้เขายังคงปลอดภัยดีอืมแต่กับน้องชายน้องสาวเองพระไม่กล้ารับประกันซึ่งพอเขาแบบพอจะทักท้วงว่าแบบเฮ้ยทำไมถึงไม่ช่วยล่ะอะไรอย่างเงี้ยพระก็พูดมาต่อว่ารู้จักสำนวนไหมที่ว่าอย่าแกว่งเท้าหาเสี้ยนหรือถ้าเป็นของญี่ปุ่นก็คือเทพที่ไม่ได้ไปแตะต้องย่อมไม่บันดาลโทสะนี่อันนี้คือแปลไทยมานะหรือถ้าแปลเป็นหรือถ้าเป็นของไทยแล้วก็คืออย่าแกว่งเท้าหาเสี้ยนพอพระก็ถามมาอย่างนั้นตัวเขาก็อ๋อโอเคคือถ้ากูไปยุ่งเนี่ยกูน่าจะซวยด้วยเขาก็เลยอ่ะโอเคงั้นคงทำได้แค่สวดมนต์ภาวนาให้น้องๆเขาปลอดภัยเขาก็เลยให้พระนำสวดแล้วตัวเขาก็สวดมนต์ให้น้องๆด้วยสุดท้ายก็ทำได้แค่กลับบ้านเราก็ใช้ชีวิตต่อไปอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงและหลังจากนั้นเขาก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ติดต่อกับครอบครัวฝั่งพ่อเขาอีกเลยรวมถึงแม่เลี้ยงและน้องๆด้วยเพื่อที่ว่าตัวเองจะได้ไม่ต้องรับรู้ข่าวสารใดๆจบ